เสียงหวานกว่ารุ่นใหม่ต้องรุ่นนี้ครับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี นะครับสำหรับใครที่มองหา mix หนึ่งตัวเอาไว้เล่นแปดลายเอาไว้ใช้งานประชุมเอาไว้ใช้งานพูดนะครับที่ต้องการไมค์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รองรับการเล่นแปดลายได้ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับจะให้เสียงที่หวานใสละเอียดกว่า mix รุ่นใหม่ๆนะครับอันนี้ถ้าใครไม่เชื่อต้องลองนะครับลูกค้าผมไปซื้อตระกูล เอ็กซ์ ยู มานะครับเอามาเทียบกับตัวนี้เขาก็บอกว่าจริงนะครับตัวนี้ใสกว่านะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไมผมชอบหารุ่นนี้สวยๆมาให้ลูกค้าใช้กันนะครับตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับลงท้ายด้วยตัว C ตัวที่มีเอฟเฟกต์จะลงท้ายด้วย ซี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้จะราคาถูกกว่าเยอะนะครับเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้เอฟเฟกต์หรือคนที่ต้องการซื้อเอฟเฟกต์นอกดีๆใช้เลยนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นเอฟเฟกต์ในแล้วก็คือซื้อตัวนี้ประหยัดกว่าแล้วก็เอาเงินส่วนต่างไปซื้อเอฟเฟกต์ดีๆใช้นะครับไมค์ mono มาด้วยกันถึงสิบไมค์ mono ครับมี aux นะครับตัวนี้ รู้สึกจะมีให้สาม aux ใช่มีให้สาม aux หนึ่ง return นะครับ เครื่องของเรานะครับทุกเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศทำจบนะครับตัวไหนสไลด์มีปัญหาเรายกใหม่หมดแต่ส่วนมากนะครับกริบกริบทุกทุกตัวนะครับ ไม่มีจีไม่มีฮัมไม่มีเดือดนะครับไฟพร้อมใช้สองร้อยยี่สิบโวลต์รับประกันให้สามเดือนเต็มนะครับสภาพของเราจะใกล้เคียงของใหม่หมดนะครับเพราะผมเป็นคนชอบแบบนั้นนะครับตัวไหนที่ไม่เข้าตาผมไม่เอามาขายเลยนะครับหลายๆคนบอกว่าแพงกว่าที่อื่นเอามาเทียบกันเลยครับว่าสภาพได้แบบนี้ไหมนะครับการใช้งานสไลด์ใหม่แบบนี้ไหมกล้ารับประกันนานแบบนี้ไหมนะครับแล้วก็เครื่องแท้แบบนี้ไหมนะครับโอ้ยหนักนะครับถือนานแล้วนี่ สวยมากนะครับให้ดูสวยมาก นานๆจะได้มาสักทีนะครับเครื่องนี้นะครับ คลิปเสียงเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะพาไปชมกันเพราะว่ามีลูกค้าจัดตัวนี้ไปแล้วนะครับติดใจก็เลยนำคลิปตัวนั้นมาให้ชมกันนะครับเครื่องแท้แน่นอนครับดูง่ายนะครับ เครื่องแท้แน่นอนดูง่ายอ่ะดูข้างหลัง นะครับถ้าใครเป็นสาวกยามาฮ่าจริงๆผมทำแค่นี้ดูก็รู้แล้วครับนะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วแท้แท้แน่นอนนะครับสีเครื่องก็บ่งบอกแล้วความแท้ คือการดูมิกยามาฮ่าเนี่ยนะมันเหมือนการส่องพระเลย คือหนึ่งพอดูสีปุ๊บเรารู้เลยดูสีดูสกรีนเรารู้เลยแท้ไม่แท้อันนี้ดูง่ายๆเลยนะแต่สำหรับบางคนก็อาจจะมาดูด้านหลังเครื่องตรงเนี้ยว่าตรงเนี้ยมันเป็นปั๊มนูนไหมนะครับถ้าเป็นสติกเกอร์แปะเอาไว้เฉยๆอันนั้นเก๊นะครับผมเคยเจอเก๊แบบระดับขั้นเทพเลยนะไอ้เครื่องรุ่นเนี้ยยามาฮ่าเครื่องหนักกว่าเครื่องแท้อีกนะปกติเขาจะเบานั้นหนักกว่าเครื่องแท้อีกและเฟกได้ด้วยนะแต่เป็นเครื่องปลอม เคยเจอนานๆเจอทีหนึ่งอันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังสำหรับใครอยากได้ตัวนี้ก็ติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับราคาตัวนี้นะครับเปิดอยู่ที่ หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ประกันให้ สาม เดือน รับรองใครได้ไปไม่ผิดหวังเพราะสภาพนี่สวยๆ เหมือนใหม่หมดแหละนะครับ ซื้อที่เราอะนะครับ แล้วก็มีปัญหาหลังจาก สาม เดือน ใช้ไปปี สอง ปี สาม ปีมีปัญหากลับมาหาเราได้ครับ อะไหล่พวกเนี้ยเรามีนะครับ เรามีอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวช่างเราฝีมืออยู่แล้วซ่อมยามาฮ่านะครับสำหรับใครที่บอกว่าตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อยากได้ตัวที่มีเอฟเฟกต์ก็เป็นตระกูล Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ อันนั้นเราก็มีนะครับ ก็ใครชอบยังไงก็โทรเข้ามาคุยกันได้ หรือในเพจนะครับหนึ่งซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพ ก็แชทส่งข้อความเข้ามานะเดี๋ยวจะตอบให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อครับผม สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับสอนต่อเครื่องเสียงนะครับ ให้ลูกค้าที่บางปูได้ดูกันนะครับ ชุดโน้ตบุ๊กแปดลายนะครับ เราก็ทำการติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบ hard lock นะครับ ด้านซ้ายมือของเครื่องนะครับ แล้วเราก็เสียบกล่องแยกลายด้านขวามือของเครื่องนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปต่อที่กล่องแยกลายครับ จากกล่องแยกลายเราเนี่ยไปเข้าที่ mix นะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็น Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี นะครับ เริ่มที่ช่องสามนะครับ ถึงช่องสิบสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ส่วน หนึ่ง สอง เนี่ย เราต่อไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับ ผมจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ พัน cable tie สีเหลืองไว้ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นไมค์นะครับ ส่วนขาที่ไปยัง อี คิว เนี่ย ก็จะเป็นสองเส้นนี้นะครับ ไม่ได้พันไว้นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ร้องเนี่ย ผมจะพันไว้คือเส้นที่เป็น return นะครับ ต่อ return ตรงนี้นะครับ จะมี cable tie สีเหลือง หัว phone นะครับ นี่ หัวจะเป็น phone แบบนี้ อ่า หัว phone เนี่ย เราต่อที่ return ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่เหลือเนี่ย ที่ลอยมาเนี่ย ไม่ได้พันไว้เนี่ย ต่อที่ aux สามครับ เอ ยู เอ็กซ์ สาม นะครับ นี่ เอ ยู เอ็กซ์ สาม ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็จะเปิดรับเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็เปิดส่งเอฟเฟกต์ตามนี้ อันนี้ช่องหูฟัง เปิดทิ้งไว้ได้นะครับ อ่า เวลาเราเล่นเอฟเฟกต์เนี่ยจากไมค์ ไมค์เป็นไมค์หนึ่งกับไมค์สองนะครับ เรามาดูที่ aux สามครับ aux สามอยู่เนี่ย เราก็เปิดและเอฟเฟกต์ก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้ เอฟเฟกต์ก็จะทำงาน อ่ะ มาดูใน rack ใน rack เราก็เปิดเบเกอร์ได้เลยนะครับ ปลั๊กไฟได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำงานเลยนะครับ ทุกอย่างเราจูนเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็จะมีไมค์ลอย แล้วก็มี cross digital แล้วก็ อี คิว Ramsa นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวท็อป เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ ยิงไว้สี่โปรแกรมนะครับ การเล่นก็สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ เก้าเก้า เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก นะครับ เบอร์ที่นิยมที่ผมทำเนี่ยก็คือจะเป็นเบอร์ที่เป็นที่ เก้าหก กับ เก้าเก้า เก้าเก้า จะซิปมากนะครับ เก้าหก จะซิปน้อยหน่อยนะครับ แล้ว เก้าแปด ก็จะเป็น Echo นะครับ นี่ประมาณนี้ เปิดปุ๊บใช้งานได้เลย แล้วก็ ผมจะพันไว้นะครับ ชุดนี้ผมจะพันไว้เนี่ยพี่ต้องไปแกะออก เพื่อจะไปเข้า power amp นะครับ ตัวนี้มาจากอะไร มาจาก cross นะครับ cross ด้านหลัง cross ด้านหลังอ่ะหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นเส้นเบสนะครับสามสี่อ่ะจะเป็นกลางแหลมหนึ่งสองเบสนะครับสามสี่จะเป็นกลางแหลม พี่ก็ตัด cable tie ออกแล้วก็ลากไล่มานะครับ ตามเบอร์ แค่นี้เอง ง่ายมากนะครับ คลิป เดี๋ยวเราไปเล่นกันดูนะครับ
อ่าครับชุดนี้เราก็จะมาเล่นกันให้ดูนะครับ ง่ายๆเลยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ย การเดินสายต่างๆ ก็จะมีอะไรก็จะมีสายไมค์นะครับ ที่เข้ามานี่สองเส้นนะครับ แล้วก็แปดลายแปดลายเสร็จก็จะมีสายที่เป็นของไอ้เจ้าตัว Return กับ Aux นะครับสามเส้นสามเส้นตรงนี้ แล้วก็ Main Out เนี่ยไปเข้าส่วนของภาคขยายคือ อี คิว อี คิว แล้วก็มา cross cross แล้วก็ยิงไป power นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เราใส่เอฟเฟกต์เราเปิด aux สามครับ test one two test one two นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็อ่ะคีย์เพลงเข้าไปครับ เรียบร้อย ชุดนี้ก็จะไปเข้าในส่วนของอ่า power ของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นชุดอัปเกรด มีมิกเซอร์ มีปลั๊กไฟ มี rack มีไมค์ มี cross มี อี คิว มีเอฟเฟกต์เก้าเก้าศูนย์นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ชุดโน้ตบุ๊กแปดลายเนี่ยมันวิ่งเข้านี่ให้เรา control ได้นะครับ ระบบ sound ก็จะเป็นตัว Hard Rock นะครับ แล้วก็ลง Pure Ultrasound นะครับ ชุดนี้แล้วก็กล่องแปดลายครับ นะครับถ้าจบกันไปเรียบร้อยครับกับชุดนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ เล่นไม่เป็นติดปัญหาตรงไหนอยากได้เสียงยังไงโทรมาปรึกษากันได้ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับชุดนี้